ครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เขามารับชมครับ มื้อนี้มาเบิ่งวิธีป้องกัน กามากินไก่ไข่ ไก่ไข่แล้วก็สิมาฟักอยู่กองเฟืองผมนี่โกดังเก็บเฟืองนี่ ผมก็ เห็นอยู่ในคลิปคือกัน ผมมาลองเบิ่งได้ผลนะครับนี่ เฮ็ดเป็นบ่วง เอาเชือกครับ เชือกสีแดงสีส้ม ให้มันเห็นชัดๆจักหน่อยครับ ครับเฮ็ดเป็นบ่วง เป็นบ่วงอ้อมเลยครับ อ้อมกองเฟืองเฮาไว้อ้อมหม่องไก่เฮาไข่ล่ะ ไก่ผมมาไข่อยู่นี่หลายครับ ที่หาแม่มันอยู่ในกองเฟืองนี่ ทุกปีบ่ได้ครับ บ่ได้ไก่น้อย กาสิมากินเบิดเลย นี่วิธีง่ายๆครับ เอาเชือก สีส้มสีแดง ของผมนี่สีส้ม เชือกมัดเฟืองครับ เฮ็ดเป็น บ่วงไว้ ได้ผลนะครับบ่เข้ามาครับกา บ่เข้ามาใกล้เลย ครับ ทุกปีนี่ ว้าย กามากินเบิดครับ แม่หมอบอยู่ก็กินได้กา ครับ ครับสาระเล็กๆน้อยๆเนาะครับนำมาฝากกัน ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามารับชมครับครับ สวัสดีครับ